สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาไปดูบ้านสไตล์โมเดิร์นเป็นอีกหนึ่งหลังที่ออกแบบดีไซน์ได้สวยงามและลงตัวไม่ว่าจะเป็นภายในบ้านและนอกบ้าน หลังนี้ก็เป็นผลงานของคุณพรศักดิ์บุญวิเศษกรุ๊ปขนาดของตัวบ้านก็ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องโถง พื้นที่ใช้สอยทั้งหมดก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ตารางเมตร สำหรับงานนี้เราก็จะไปแอบส่องการทำงานของช่างบางแผนก แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายที่เราเข้ามาไม่ทันงานโครงสร้าง ไม่ว่าจะเป็นการขุดหลุมเทฟุตติ้งเสาตอหม้อคานคอดินเทเสาจนขึ้นโครงหลังคาจนแล้วเสร็จนะครับ เราเข้ามาไม่ทัน เราก็จะไปดูสภาพหน้างานนะครับ เขาก็ทำการขึ้นโครงสร้างเสร็จ งานโครงหลังคาก็เสร็จงานก่อก็เสร็จการก่อก็ใช้อิฐมวลเบาในการก่อสำหรับงานโครงหลังคาไม่ว่าจะเป็นอาเสเสาดั้งอกไก่พวกนี้ก็จะใช้เหล็กกองขนาดสี่คูณสองประกบคู่ จันทันก็เป็นเหล็กสี่คูณสองนะครับ แปรบนก็จะเป็นเหล็กขนาดสองนิ้วคูณสองนิ้ว เมื่องานก่อผนังเสร็จก็จะตามด้วยงานระบบไฟก็จะเข้ามาทำการกรีดผนังฝังบล็อกฝังท่อ การกรีดผนังตัวนี้ก็จะใช้ลูกหมูขนาดสี่นิ้วในการกรีด เมื่อกรีดเสร็จก็จะใช้สว่านในการสกัดหรือว่าในการจักตัวนี้ การที่เราเห็นอยู่ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะการฝังบล็อกขนาดสองคูณสี่ สองตัวเรียงกันคือเป็นลักษณะแนวนอนนะครับ คือขนาดความสูงของปลั๊กก็จะมีอยู่สองขนาดคือขนาดสามสิบเซนกับแปดสิบเซนสำหรับความสูงของสวิตช์ก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะครับ การฝังบล็อกฝังท่อตัวนี้เราก็จะไล่ฝังไปตามจุดที่แบบกำหนดจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ทำการติดตู้คอน sumer ตู้ควบคุมภายในบ้าน แล้วก็จุดที่เห็นตัวนี้ก็จะเป็นภายในห้องนะครับ หน้าห้องน้ำก็จะก่อด้วยอิฐมวลเบา เมื่อเราทำการฝังบล็อกฝังท่อเสร็จงานต่อไปก็จะเป็นงานฉาบ การฉาบตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะฉาบภายนอก ทีมงานก็จะเป็นทีมงานของคุณพรศักดิ์บุญวิเศษกรุ๊ปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการฉาบภายในผู้ควบคุมดูแลงานก็หัวหน้าเอกของเรานะครับ เมื่อเราทำการฉาบเสร็จ งานต่อไปก็จะเป็นงานติดตั้งบัวปูนสำเร็จรูปบัวปูนสำเร็จรูปที่ใช้ก็คือขนาดสี่คูณแปดเซนติเมตรนะครับ ก็จะติดตามวงกบประตูหน้าต่าง แล้วก็จะมีบัวรอบบ้านที่สูงจากพื้นอยู่ที่ประมาณหกสิบเซน หลังจากนั้นก็จะเป็นงานฝ้าฉาบเรียบเข้ามาดำเนินการต่อ งานฝ้าฉาบเรียบนะครับ ก็จะเป็นทีมงานของช่างลุน งานฝ้าฉาบเรียบก็จะต้องทำการขึ้นโครงเข้า หลังจากนั้นก็ยิงแผ่นแล้วก็ทำการฉาบให้เรียบแล้วก็จะตามด้วยงานสีงานกระเบื้องเข้ามาดำเนินการนะครับ แต่เป็นที่น่าเสียดายที่เราเข้ามาทำการเก็บภาพไม่ทัน สำหรับงานที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็คืองานติดบัวเชิงผนังกันเปื้อน วัสดุที่ใช้ก็จะเป็น พี วี ซี นะครับ เมื่อทาสีจริงได้ประมาณรอบสองรอบหลังจากนั้นก็จะเป็นงานติดตั้งอุปกรณ์ปลั๊กไฟสวิตช์ไฟพร้อมกับดวงโคมไฟให้แล้วเสร็จเลยนะครับงานที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นงานติดราวสแตนเลสทางขึ้นบันไดพร้อมกับระเบียงด้านหน้ามีม้านั่งสองด้านด้วยกันนะครับ เมื่อบ้านเสร็จอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับพร้อมที่จะส่งงานได้เราก็จะมาดูบ้านสไตล์โมเดิร์นหลังนี้เป็นการยกสูงอยู่ที่ประมาณ หกสิบ เซนบันไดสามขั้นตัวนี้ก็จะเป็นระแนงบางตาหรือว่าพรางตาเป็นเทรนในการตกแต่งใช้เหล็กขนาดสี่คูณสองนะครับช่องไฟความห่างอยู่ที่ประมาณสิบเซน ทางขึ้นหน้าบ้านตัวนี้ก็จะเป็นบันไดสามขั้นติดราวสแตนเลสกันตกทั้งสองด้านกับเบื้องสีเทาขนาด สี่สิบคูณสี่สิบ ที่ใช้ปูระเบียงกับบันได สำหรับด้านข้างของระเบียงหรือว่ารอบบ้านปกติแล้วเขาก็จะทาสีกันเปื้อนแต่ตัวนี้ก็จะติดกับเบื้องลายหินสำหรับม้านั่งก็จะมีราวสแตนเลสกันตกทั้งสองด้านเหมือนกันผนังตัวนี้ก็จะตกแต่งด้วยระแนงสามเส้นความยาวสูงขึ้นไปชนกับหลังคาด้านบนทาสีแดงเพื่อให้สีตัดกับผนังตัดกับสีเทาตัวนี้ผนังตรงที่หน้าต่างตัวนี้ก็จะเป็นผนังโชว์ติดกระเบื้องลายหินขึ้นไปชนกับปีกด้านบนสำหรับด้านซ้ายมือข้างบ้านตัวนี้นะครับก็จะมีการตกแต่งระแนงอีกสามเส้นเหมือนกันมีปีกยื่นออกมา อยู่ที่ประมาณ สามสิบ เซนไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งกับแนวนอนแล้วก็ทาสีแดงตัดกับเสาที่สีเทาให้ตัดกับกระเบื้องลายหินด้วยนะครับ เราก็จะไปดูผนังอีกด้านหนึ่งตัวนี้ก็จะมีเสาหลอกอยู่สองต้นที่ทาสีแดงตัวนี้นะครับแล้วก็มีหน้าต่างตรงกับห้องรับแขกก็จะติดกระเบื้องลายหินตัวนี้เพื่อเป็นเทรนในการตกแต่งเพื่อความสวยงามเราไปดูด้านบนของหลังคาตัวนี้ก็จะมีการติดไม้เชิงชายซีโซแนล แล้วก็รางน้ำฝนแบบซ่อน เราดูภายนอกเสร็จทีนี้เราก็จะเข้าไปดูภายในบ้านกันบ้างนะครับ ประตูกระจกทางเข้าหน้าบ้านตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบสี่คูณสี่บาน สไลด์หรือเลื่อนออกซ้ายขวาคือเปิดเข้าไปแล้วก็จะเห็นห้องโถงห้องโถงหรือว่าห้องรับแขกตัวนี้ก็จะมีขนาดใหญ่มาก ถ้าเรานำเฟอร์นิเจอร์เข้ามาทำการจัดตกแต่งก็จะสวยและลงตัวมากเลยนะครับ เราก็จะไปดูอุปกรณ์ไฟฟ้าพวกปลั๊กไฟสวิตช์ไฟตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นของอวตารไร้ขอบตอบโจทย์ทุกการดีไซน์เป็นยี่ห้อของ Schneider เป็นที่ยอมรับในเรื่องของอุปกรณ์ไฟฟ้าสำหรับ ด้านบนตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะฝ้าหลุมมีไฟซ่อนหลุมยาวไปถึงทางเดินเข้าห้องนะครับฝ้าบางจุดตัวนี้ก็จะเป็นฝ้าหลุมซ่อนรางผ้าม่านรางผ้าม่านก็จะเป็นม่านจีบรางเบอร์ห้ามีสองม่านด้วยกันมีม่านทึบกับม่านใสนะครับเราก็จะไปดูผนังห้องรับแขกอีกด้านหนึ่งตัวนี้ก็จะติดกับเบื้องลายหินตัวนี้ก็จะออกดำๆนิดหนึ่งให้กลมกลืนกับธรรมชาติแล้วก็ผนังสามารถที่จะติดทีวีขนาดใหญ่ได้ถึงหกสิบห้านิ้วถือว่าเป็นการออกแบบดีไซน์ได้ลงตัวมาก แล้วก็พื้นห้องนอนไม่ว่าจะเป็นห้องนอนห้องรับแขกก็จะติดกระเบื้องขนาดใหญ่ หกสิบคูณหกสิบ ของแกรนิโต้ ไม่ว่าจะเป็นผนังห้องรับแขกห้องนอนก็จะติดบัวเชิงผนังกันเปื้อน ด้วยบัว พี วี ซี นะครับเราก็จะเข้าไปดูในห้องนอนกันบ้างนะครับ ห้องนอนก็จะมีอยู่สามห้องตัวนี้ประตูทางเข้าก็จะเป็นไม้ธรรมชาติ ห้องนอนเล็กก็จะมีอยู่สองห้องก็ขนาดสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบ ถ้าเป็นห้องนอนใหญ่ตัวนี้ห้องนอนใหญ่นะครับสามเมตรห้าสิบคูณสี่เมตรห้าสิบ ก็ถือว่าโอเคลงตัวอยู่นะครับ เราไปดูภายในห้องน้ำกันบ้าง ห้องน้ำก็จะมีอยู่สองห้องตัวนี้เป็นห้องที่หนึ่งนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นสองโซน โซนเปียกกับโซนแห้งเหมือนกัน ด้านโซนแห้งตัวนี้ผนัง background ก็จะใช้กระเบื้องสีดำแล้วก็ยาแนวสีขาวออกมาก็สวยงามตัวนี้ชอบมากเลยนะครับสำหรับโซนเปียกก็จะมีกระเบื้องสองสีเหมือนกันด้านหลังก็ใช้สีดำเป็น background ด้านหน้าก็สีขาวนะครับ ลงตัวเลยนะครับ สวยงาม เมื่อเราดูห้องน้ำห้องที่หนึ่งเสร็จทีนี้เราไปดูห้องที่สองห้องที่สองก็จะออกแบบดีไซน์ แตกต่างกับห้องที่หนึ่งนิดนึงนะครับ เพราะว่าโซนแห้งตัวนี้อ่างล้างหน้ากระจกส่อง ตรงอ่างล้างหน้านะครับ background ผนังตัวนี้ก็จะใช้กระเบื้องลายตาหมากรุกสีขาวตัดกับสีส้มสำหรับโซนเปียกตัวนี้นะครับ ก็จะมีหลุม step อยู่สองหลุมด้วยกัน เพื่อที่จะวางอุปกรณ์พวกอาบน้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสบู่พวกครีมอาบน้ำพวกนี้ ถือว่าออกแบบได้ลงตัวดีไซน์ได้ดีมากเลยนะครับ ห้องน้ำแต่ละห้อง เราก็จะไปดูครัวกันสักนิดนึงนะครับ ก็จะมีเคาน์เตอร์ปูนมีที่วางเตาแก๊สมีติดเครื่อง hood ดูดควันเพื่อที่จะระบายกลิ่นออกไปสู่ด้านนอก แล้วก็มีซิงค์อ่างล้างจานถือว่าเป็นครัวมาตรฐานของครัวไทยก็ว่าได้นะครับ บ้านหลังนี้เป็นผลงานของคุณพรศักดิ์บุญวิเศษกรุ๊ปสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องโถง พื้นที่ใช้สอยทั้งหมดอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบตารางเมตร เราก็จะไปพบกันในหลังต่อไปนะครับสำหรับหลังนี้เราก็จะต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ